สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็มาเข้าสู่โหมดไพ่ยิปซีกันหน่อยนะทุกคนนะคะ ก็จะเป็นการทำนายรายเดือนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแม่หมอขอหยิบไพ่ยิปซีให้คุณก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำนายดวงกันนะคะ สำหรับคลิปรายเดือนนะคะแม่หมอก็จะใช้ไพ่ยิปซีทำนายร่วมกับการเดินของดวงดาวทางโหราศาสตร์ประกอบนะคะ ก็จะเน้นว่าดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมดูแบบราศีได้นะคะ แต่ความแม่นยำจะเน้นไปที่ลัคนา เพราะว่าใช้ดวงดาวทางโหราศาสตร์ทำนายด้วยนะคะ ก็สำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเค แต่สิ่งที่ต้องระวังถ้าตามหน้าไพ่ของแม่หมอนะ เรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะคะ เพราะว่าคุณมีไพ่อัศวินถือไม้เท้าประกบหน้าคุณ เรียกว่าอาจจะมีเหตุที่คุณจะต้องได้เดินทางแบบด่วนๆนะคะ หรือนะคะมีความร้อนอกร้อนใจกระวนกระวายใจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษดังนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ เรื่องของอารมณ์ เรื่องของความใจร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ไพ่ประจำตัวค่อนข้างเข้มแข็งนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงคำทำนายนี้นะคะ 15 พฤษภาถึง 15 มิถุนา67เนี่ยนะคะ เรียกว่าไพ่ประจำตัวเข้มแข็งมากนะคะ แล้วก็ เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ นั่นก็แสดงว่าคนลัคนาราศีเมษมีความคล่องตัวในการทำงานสูงมาก หยิบจับงานอะไรได้หมดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่เรียกว่า เข้าสังคมเก่งนะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งด้วยนะคะ ถือว่าดีในเรื่องของการงานนะ แล้วก็ใครที่ตกงานว่างงานนะคะ ให้รีบไปหางานเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้งานทำในเร็วๆนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นกิจการใหม่ๆด้วยสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ รวมทั้งช่วงนี้คนลัคนาราศีเมษนะคะ มีความคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินอสังหาบ้านรถที่ดินของคุณนะคะ รวมทั้งนะคะ อาจจะ เดินทางไปไหว้พระทำบุญด้วยในช่วงนี้นะคะ หรือว่าหาคนที่จะมาคอยแนะนำหาคนที่จะมาคอยช่วยปรึกษาในเรื่องต่างๆด้วยในช่วงนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ เกณฑ์ของเรื่องของการงานนี่ค่อนข้างดีนะคะ เกณฑ์ของการงานค่อนข้างดี มีเรื่องของการเงิน เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็นรายได้ที่เป็นแบบเป็นค่านายหน้ารายได้ที่ได้มาแบบฟลุกๆง่ายๆนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษเนี่ยการเงินถือว่าโอเคขยับขึ้นนะคะเนี่ย ขึ้นเป็นไพ่ของไพ่เหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญเรียกว่าจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินต่างๆ มีกระแสการเงินเข้ามาเรื่อยๆสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ เรียกว่าการเงินมีมาเรื่อยๆสำหรับคนเมษนะคะ ถือว่าดีนะคะ เรื่องที่ต้องระวังสำหรับคนลัคนาราศีเมษระวังเรื่องของความขัดแย้งกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะการขัดแย้ง การ มีอีโก้มีความคิดของตัวเองสูงไม่ยอมลดละให้ใครอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าไพ่ตำแหน่งของปัญหาอุปสรรคเป็นไพ่5ดาบนะคะ อาจจะแบบว่า ทำให้คนอื่นๆที่อยู่รอบๆข้างตัวเราเนี่ยค่อนข้างเบื่อหน่ายได้นะคะเรื่องของการมีอีโก้มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับคนอื่นหรือว่า ถือเอาความคิดเห็นของตัวเองมากเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ การให้การช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงสิ่งแวดล้อมรอบข้างนี่ก็ยังถือว่ากลางๆนะคะถ้าเป็นเรื่องของการให้คำแนะนำถือว่าดีการให้คำแนะนำการวางแผนอะไรประมาณนี้ดีแต่ถ้าเป็นเรื่องการให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแล้วนะคะค่อนข้างจะ ยากนิดนึงนะคะเพราะว่าในตำแหน่งของเพื่อนของคุณเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความประหยัดมัธยัสถ์สูงหรือว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงนั่นเองนะสำหรับคนเมษนะคะก็เรียกว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินถ้าเราไปหยิบยืมอะไรเพื่อนฝูงในช่วงนี้นะคะเขาก็อาจจะ ต้องพิจารณานานหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนเมษนะคะส่วนไพ่สรุปเป็นไพ่เดวิลนะคะไพ่เดวิลมันก็จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ อารมณ์นะคะโทสะโมหะอารมณ์ร้อนอะไรประมาณนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนลัคนาราศีเมษในช่วงนี้นะคะรวมทั้งการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอบายมุขทุกอย่างนะคะ การทำอะไรที่มันเป็นสีเทาๆก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือการทำอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผยนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะไพ่สรุปเป็นไพ่เดวิลก็ระมัดระวังในส่วนของ ตรงนี้ด้วยนะคะเรื่องของอารมณ์อีโก้อะไรประมาณนี้นะคะต้องระวังนะคะแต่ภาพรวมแล้ว การงานดีการเงินดีนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ในส่วนเรื่องของดวงดาวที่โคจรแล้วนะคะก็เรียกว่าดาวเข้าทับลัคนาคุณหลายดวงอยู่นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะตั้งแต่7พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะดาวพุธเข้าทับลัคนาคุณนะคะเรียกว่าก็จะมีเรื่องของการติดต่อเจรจาสื่อสารการเดินทางระยะใกล้ๆนั่นเองนะคะส่วนวันที่14พฤษภาคมนะคะอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะเรียกว่า14พฤษภาอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนการเงินของคุณนะคะจะทำให้คุณมีเรื่องของความร้อนอกร้อนใจในเรื่องของการเงินนะคะแต่เนื่องจากนะคะคนลัคนาราศีเมษนะคะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนในภพปุตตะการลงทุนการเริ่มต้นการเสี่ยงโชคด้วยนะคะดังนั้นเมื่ออาทิตย์ย้ายเข้าเรือนการเงินของคุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีโชคลาภแบบฟุกๆได้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะมีดวงที่จะได้เงินแบบฟุกๆมีดวงจากการเสี่ยงการลงทุนนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษเพราะว่าคุณมีดาวคู่มิตรใหญ่ในเรือนการเงินนะคะพฤหัสอยู่ในราศีพฤษภแล้วก็14พฤษภาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปสมทบด้วยนะคะจะทำให้คุณมีเกณฑ์มีโชคลาภใหญ่ในเรื่องของการเงินได้นะคะ สามารถเสี่ยงโชคได้นะคะแต่ถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วน่าจะเป็นใต้ดินจะดีกว่าสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะเพราะมีไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ หรือถ้าใครอยากจะซื้อลอตเตอรี่แบบออนไลน์ก็ได้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษได้เลยนะคะเพราะตามดวงตามดาวแล้วก็ถือว่า มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกหวยรวยเบอร์ได้รางวัลที่1ได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีเมษเพราะว่าดาวยังเดินในมุมที่ดีอยู่นะคะส่วนวันที่ 21 พฤษภาคมดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นเกษตรนะคะเรียกว่าดาวศุกร์เป็นดาวการเงินของคุณเลยนะเรื่องของการเงินของคุณจะขยับดีขึ้นและมีความมั่นคงมากขึ้นตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ ส่วนวันที่ 25 พฤษภาคมดาวพุธก็จะเสด็จเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นกันนะคะดาวพุธก็เป็น2เจ้าเรือนคือภพเรือนในภพสหัชชะและก็เจ้าเรือนในภพอริด้วยนะคะดังนั้นก็มีเกณฑ์ว่านะคะ เมื่อคุณมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะก็มีเกณฑ์ว่าเพื่อนก็อาจจะมาหยิบยืมได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะก็ให้ตามกำลังทรัพย์ของท่านได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเกณฑ์เจรจาในเรื่องของเงินเงินทองทองเกิดขึ้นด้วยสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะก็มองว่าตามหน้าไพ่ยังดีอยู่นะแล้วก็ตามทิศทางของดวงดาวแล้วคนลัคนาราศีเมษในช่วง 15 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนเนี่ยนะคะถือว่าดีนะคะการเงินจะค่อนข้างสะพัดนะมีเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะถ้าคุณเห็นไพ่ ม้าขึ้นมาแสดงว่ามันจะมีความรวดเร็วในเรื่องต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานนะคะเรื่องของการเงินนะคะ แต่ที่ต้องระวังก็คือเรื่องอารมณ์นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษเนาะมันมีไพ่ประกบหน้าคุณที่เรียกว่าสื่อในเรื่องของความใจร้อนนะคะความที่ไม่ค่อยมีความรอบคอบเท่าไหร่ต้องรอบคอบขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็อารมณ์ ควบคุมนิดนึงนะคะ ระวังว่ามีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ของไพ่เดวิลด้วยนะคะเพราะว่าไพ่เดวิลขึ้นเป็นไพ่สรุปนะคะ ถ้าเป็นสถานที่ก็จะเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงเริงรมอะไรประมาณนี้นะคะ สถานบันเทิงที่เป็นกลางคืนอะไรประมาณนี้นะถ้าไพ่เดวิลนะคะรวมทั้งเรื่องของอบายมุขต่างๆก็ ระมัดระวังด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะรวมทั้ง มีเกณฑ์ว่าจะเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบลับๆไม่เปิดเผยนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นสถานะคนโสด ถ้าไปเจอใครในช่วงนี้มีเกณฑ์เจอคนที่มี หน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีนะคะ เกณฑ์คนโสดเรื่องของความรักไปรอหลังวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะเพราะช่วงนั้นดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นเกษตร เจอใครหลัง 21 พฤษภาคมคุณจะเจอคนที่มีฐานะที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะมีเกณฑ์เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของกิจการก็จะเป็นคนที่ มีการเรียนที่ค่อนข้างสูงเด่นนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ หลัง 21 พฤษภาคมนะคนโสดนะคะส่วนเรื่องของคนมีคู่มีแฟนนะคะ ความรักนะคะก็เรียกว่า ถือว่าโอเคนะคะถือว่าโอเคอยู่เพียงแต่ระวังอารมณ์จะอารมณ์ร้อนสำหรับคนลัคนาราศีเมษให้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ เรื่องของอีโก้ การไม่ยอมกันการใช้ความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปหรือว่าใช้เหตุผลของตัวเองมากเกินไปจนลืมนึกถึงเหตุผลของคนอื่นนี่ก็ต้องระวังด้วยนะสำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะอาจทะเลาะกันได้นะคะ ช่วงนี้คนลัคนาราศีเมษก็อาจจะทำงานหนักนิดนึงนะคะทำงานหลายอย่างหยิบจับหลายอย่างอาจจะเรียกว่าไม่ค่อยได้ดูแลใส่ใจคนรักคู่ครองเท่าไหร่นะคะดังนั้นช่วงนี้ก็ใส่ใจกันนิดนึงด้วยนะคะมีเกณฑ์ว่า คุณจะเดินทางไปไหว้พระทำบุญด้วยในช่วงนี้นะคะ ไพ่จิตใจขึ้นเป็นไพ่สังฆราชค่ะนะคะไม่งั้นก็อาจจะมองหาคนที่แบบ มาช่วยเหลือในเรื่องของกิจการงานเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถให้คำแนะนำได้อะไรประมาณนี้นะคะรวมทั้งมีเกณฑ์จะมีการ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินของคุณนะคะ บางคนก็อาจจะอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถหรือเปล่าสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ สำหรับเดือนนี้แล้วนะคะก็ สถานการณ์นะคะถ้าจะดีขึ้นก็ต้องหลังวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะช่วงที่แบบ การเงินดีความรักดีนะคะหลัง 21 พฤษภาคมสำหรับคนเมษนะคะ เนื่องจากไพ่เดวิลมันขึ้นด้วยเนาะทุกคนแม่หมอก็จะบอกว่าหลายๆคนหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะทำเรื่องกู้เงินกับสถาบันการเงินหรือเปล่านะคะใครที่จะกู้เงินก็ คิดพิจารณาดีๆนะคะถ้ากู้นี่เป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเดวิลขึ้นมันหมายหนี้สินก้อนใหญ่นะทุกคนนะคะ ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองไหวก็สามารถกู้ได้นะถ้าทิศทางมุมดาวแล้วก็ดีไปหลายปีเหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ แต่แน่นอนนะคะโชคลาภบางอย่างอะไรของคุณสำหรับคนลัคนาราศีเมษเมื่อคุณได้มาคุณอย่าเปิดเผยให้ใครได้รับรู้นะคะถูกหวยรวยเบอร์อะไรขึ้นมา อย่าบอกให้คนอื่นรู้เก็บไว้เป็นความลับดีที่สุดในเรื่องของโชคลาภรายได้การเงินของคุณนะคะแต่เดือนนี้มีเกณฑ์ว่า จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเยอะเหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีเมษโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินแหล่งเงินทุนต่างๆนะสำหรับคนเมษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเงินไปฝากประจำนะคะหรือนะคะ เข้าไปทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินต่างๆนะคะเพื่อที่ทำให้เงินออกดอกออกผลนั่นเองนะถือว่าดีนะคะ แล้วเงินมันแบบจะตามมาเรื่อยๆค่ะสำหรับคนเมษนะคะถือว่าดีนะคะเพราะว่ามันขึ้นไพ่อนาคตเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ เหมือนเราเอาเงินไปลงทุนหรือว่าเอาไปต่อยอดเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ให้มันมีดอกออกผลอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ก็พิจารณาในเรื่องของหนี้สินภาระบางอย่างหนักๆด้วยนะเพราะขึ้นไพ่เดวิลเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับภาระผูกพันบางอย่างที่ค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับคนเมษนะคะ ก็พิจารณาดีๆนะคะ ภาพรวมแล้วก็ถือว่าดีนะสำหรับคนลัคนาราศีเมษในเดือนนี้ไพ่ก็ออกมาดีเพียงแต่ว่าไพ่ Devil มันเป็นไพ่สรุปเนาะ ดังนั้นก็ที่ต้องให้ระวังสำหรับไพ่ Devil ก็คือเรื่องของอารมณ์ อีโก้นะคะเรื่องของอะไรที่มันไม่ถูกต้องผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องรวมทั้งภาระหนี้สินอะไรบางอย่าง ถ้าใครที่อยากจะกู้เงินก้อนใหญ่ๆในช่วงนี้มาลงทุนก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบนะคะ สอบถามปัญหาขอคำแนะนำจากคนที่เขามีความรู้ความสามารถ หรือมีประสบการณ์มาก่อนได้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับเดือนนี้แม่หมอมองว่าทิศทางหน้าไพ่ถือว่าดีอยู่นะคะ ในเรื่องของคนรักแล้วมีเกณฑ์ว่าคนรักของคุณจะ มีเหมือนกับว่า เปิดธุรกิจหรือว่าลงทุนธุรกิจอะไรบางอย่างด้วยนะคะเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าของกิจการเปิดร้านค้าขายอะไรประมาณนี้ได้หมดสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ค่อนข้างดีนะคะ สุขภาพร่างกายถือว่าโอเคนะคะ สุขภาพร่างกายถือว่าแข็งแรงดีค่ะ ยิ่งช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเดี๋ยวดาวอังคารจะย้ายเข้าทับลัคนาคุณเป็นเกษตรด้วยเรียกว่าสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะ ขอท่านโชคดีมีความสุขเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ